เฮ้ยโยสวัสดีน้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบใน Dandy's World ทุกคนนะฮะ ถ้าใครจำกันได้ก่อนหน้านั้นเราได้ทำการแข่งขันบิงโกระหว่างชายและหญิงไป โดยมีกำหนดอยู่ที่ สิบห้า ชั้น ในครั้งนั้นไม่มีตี้ไหนชนะเลยแม้แต่ตี้เดียว ในครั้งนี้เราก็เลยทำการจัดการแข่งขันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแบบไม่มีกำหนดชั้น แต่ว่าเราจะทำการแข่งกันเองภายในตอนนี้เลยนะฮะ โดยทำการแบ่งตี้เป็นหญิงสี่คน ชายสี่คน อย่างที่ทุกคนได้เห็นนี้เลย และนี่คือกระดานบิงโกของฝั่งผู้ชาย <laughs> จะเห็นได้ว่ามีตัวซ้ำแบบแปลกๆค่อนข้างเยอะ ส่วนนี่คือกระดานบิงโกของฝั่งผู้หญิง ในครั้งนี้เราทั้งสองทีมจะทำการแข่งกันมาดูกันว่าใครที่จะบิงโกก่อน เอาละฮะทุกคนมาลองทายกันดูดิว่าระหว่างตี้ชายและตี้หญิงใครจะบิงโกก่อนและบิงโกที่ชั้นไหน ในระหว่างที่ทุกคนกำลังคิดนะฮะ ในวันนี้ผมขอแนะนำอะไรดีๆสักอย่างหนึ่ง Bew PaKorn ใครที่กำลังมองหาไอเทมดีๆจากเกมดังๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits The Force และยังมีอื่นๆด้วยนะฮะ ภายในร้าน ไม่ใช่แค่นั้น Bew PaKorn ได้ลงมาเล่นเกมมือถือแล้วเหมือนกัน Mobile Legends ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้ ใครที่สนใจก็นี่เลยครับทุกคน คลิกได้ที่ด้านล่าง นี่เลย มาแล้วหุยไม่ได้จับแดนดี้มาสักพักแล้วนะเนี่ย ก็เกมไม่อัปเดตนี่ว่า วู้ฮู้ เป้าหมายคือบิงโก เอ้ยลูกโป่งเน่าเหรอ ขอทำการเช็คอีกตัว ตอนนี้มีลูกโป่งเน่าหนึ่งนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ ฮัลโหล เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะไอ้นั่นกุ้งเนี่ย ก็เท่ากับว่าในชั้นนี้มีกุ้งกับลูกโป่งเน่าและเรามี <laughs> เพียงชั้นแรกก็เสร็จไปถึงสองตัวด้วยกัน <laughs> แบบนี้ต้องพุ่งสักหน่อยแล้ว เฮ้ย มันงับตัวไหนวะเนี่ย โอ้หายไปหนึ่งหัวใจฟรีๆเลยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยในชั้นแรกเราก็คุ้มละได้มาสองตัว <laughs> ใครที่เชียร์ตี้ผู้หญิงไว้อาจจะต้องเสียใจสักเล็กน้อยนะฮะเพราะตี้ผู้ชายมีใครครับมีผมอยู่ไงคนที่มีคิ้วข้างเดียวแบบนี้เป็นของคุณนะครับไอ้พี่สังเกตมาสักพักแล้วก็คือตอนนี้กดสติกเกอร์มันจะขึ้นมุมขวาเหรอมีใครครับเนี่ย ลูกโป่งอีกแล้วแล้วก็ป๊อปปี้เอ้าป๊อปปี้เป็นผู้หญิงแต่ว่าเราได้ลูกโป่งนะประเด็นคือเรามีลูกโป่งกี่ตัววะโดนนะ <laughs> นี่มันชักจะอันตรายซะแล้วสิทุกคนเพียงแค่สองชั้น จะสังเกตเห็นได้ว่าแถวบิงโกแถวทางซ้ายของเรามีโอกาสบิงโกมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแค่สามตัวเท่านั้นอะว้าว <laughs> อันนี้มันก็ดีนะแต่มันก็บังสายตาจริงๆนั่นแหละแวบ เนี่ยเหอะผมวาบได้นะครับผม ทำไม ชั้นนี้เป็น โอ้ยติ๊กเกอร์มุมขวาปิดไง ยัตต้า แล้วก็บลอดโอ้บอทรู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายนะฮะแต่บอทนี่เป็นตัวที่หายากมากนะ ไม่คิดว่าจะโผล่มาในชั้นที่สามขนาดนี้เฮ้ยหรือว่าตี้เราจะมีดวงจริงวะเนี่ยก็เลยไปแล้วนะฮะกับบลอทที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในกระดานบิงโกของเราโอ้โห ตี้ผู้ชายมันมาเว้ยเฮ้ยรอบนี้ครั้งที่แล้วสิบห้าชั้นไม่บิงโกครั้งนี้อย่าบอกนะว่าแค่สิบสองก็บิงโกแล้วนะเนื่องจากเราเป็นแม่แวววาวเราไม่สามารถที่จะเดินเข้านี่แบบปกติได้เรา เราต้องบิงเท่านั้นก็ไปแล้วเมื่อไหร่แดนดี้มันจะอัปเดตตูนตัวใหม่เนี่ยวาเลนไทน์มาไหมอะ <laughs> รู้สึกว่าเออปีที่แล้วมันก็ไม่มีวาเลนไทน์ปะสงสัยเขาไม่อินกับเทศกาลนี้แฮะเทศกาลแห่งความรักชั้นนี้ คอสโม กับกับใครว่าไกลๆนั่นอะบลัชชาบลัชชานี่ผู้หญิงแน่ๆแต่คอสโมมันของเราไงทุกคน ทุกชั้นมาทุกชั้นไว้เฮ้ยไม่มีชั้นไหนเลยที่ไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนถึงบางชั้นมันจะมี ผู้หญิงมาด้วยก็ตาม แต่แล้วไงอะเรามีเยอะกว่าโอกาสชนะเราสูงกว่า <laughs> โอ้ยมุมกว่านี่ก็มาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ยอันนี้แดนดี้เขาทำไว้เพื่อช่วยอันนี้เปล่าฮะไอ้ระบบ Roblox ที่เข้ามาใหม่ที่กำหนดอายุในการพูดคุยกันอะใช่ไหมแดนดี้เขาก็เลยเอานี้มาใช้จะได้คุยกันแบบรู้เรื่องมั้ง แล้วจะว่าใหม่ทุกวันนี้ผมก็คุยกับพวกน้องๆไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะน้องๆน่าจะอายุห่างกับผมน่าดู <laughs> เอฟ ซี คนไหนที่ไม่ยี่สิบขึ้นไปเราคุยกันไม่ได้แล้วนะครับ เอาวับหน่อยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นตรงนี้อ่ะ นอนอยู่คนเดียววีโดนวีโดนอย่าโดนไม่โดนลองโดนคนเดียวอีกแล้วเสียใจอะเปิดชั้นห้ามาด้วย main character อย่างแม่ลากไม้หน่อยไหมเอาให้ฝั่งนั้นแบบหวัดเสียวเล่นเงี้ยโอ้ย กุ้งเหรอ แล้วก็คอสโมเหรอ เอ้ย มันผู้ชายหมดเลยนะแต่เรายังเหลืออยู่ในกระดานบิงโกไหมเนี่ยโอ้โหก็แน่นอนอยู่แล้วสิฮะว่าต้องเหลือและเหลือแบบดีซะด้วยอยู่แถวเดียวกันเป็นแนวนอนตรงกลางเลยเฮ้ยตรงกลางก็มีโอกาสบิงโกเพิ่มขึ้นไปอีก อุ้ยอะไรอะตรงนี้คืองานชุมนุมวายวุ่นวายไปหมดแล้วเมื่อกี้ใครโดนงับ เอ้า ยาครับตรงนี้มียาน้องจ๋า พวกน้องที่หิวให้พี่คนไหนวะตรงนั้นมีกล่องยาอยากจะให้เขาอะ เอ้ยทำไมเราไม่เห็นเลือดใครเลยอะเพราะอะไรอะนี่นี่ยาอยู่เนี่ยหนูหนูหนูทั้งหลายยาอยู่นี่จ้ายาอยู่นี่จ้า ไม่ด้วยเฮลยาอยู่นี่จ้าเก็บเองก็ได้ ไม่มีใครเอานี่นะผมไม่รู้ว่าตี้ผู้หญิงเป็นยังไงนะฮะแต่ตี้ผู้ชายเป้าหมายในการบิงมีเพียงแค่สเปาหรือมันเหลี่ยมเท่านั้นต้องเจอแบบซ้ำด้วยนะ ขอซ้ำที่ไม่ใช่ยัตต้าน่ะ กับทูดเดิลโอ้ หลังจากเล่นมาห้าชั้น ก็เรียบร้อยนะครับเป็นชั้นแรกที่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆผู้ชายไม่มาเลยเออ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 หรือว่าหลังจากนี้มันจะยากขึ้นไม่ยอมลักไปรีบช่วยปั่นเขาหน่อยดีกว่าวิ่งเล่นมานานละ เงี้ยเงี้ย เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยยุบเฮ้ยยุบฮึบโอ้โดน โดนอีกแล้วโดนตลอดโดนประจำวับแล้ว <laughs> ไหวแล้ว ชั้นที่เจ็ดไป เงียบ ผู้หญิงหนึ่งโอ้ผู้หญิงสอง <laughs> โชคไม่มาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โหส่วนโคล่าเพิ่งได้เจอครั้งแรกตั้งแต่เล่นมาเจ็ดชั้นจะบ้าชั้นนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่มีแต่ผู้หญิงนะฮะ ไม่อยากอยู่นานไปเลยได้ไหมวาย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  อย่าอย่าอย่านะอย่านะเดี๋ยวบลิงนะเอ้าบลิงไม่ได้ครูดาวอยู่เวละ อันนี้ต้องซดโค้กสักหน่อย เออโอ้โหตกใจหมด แล้วถ้าเราพิมพ์ จี ที อี อ่าฮะมันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยว่ะไม่ต้องเป็นตัวสติกเกอร์ก็ได้ใช่ปะแต่ถ้าเรากดปั๊บ อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเล่นอยู่ เอากดผิดอ้าวมาได้แล้วมั้ง main character นานแล้วนะมันเหลี่ยม แม่แวววาวและ และ และแค่นี้เหรออ๋อไม่มาหายไปอีกสองโอกาสบิงโกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในชั้นนี้ ขโมย ย่าขโมย ไม่เอ้ามีคอสโมด้วย ชั้นที่แปดมีสามทวิตเตอร์แล้วแล้วคือคอสโมก็ใช้ด้วยไง ไอ้ริมแนวตั้งทางซ้ายเราที่โอกาสบิงเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะมันเหลี่ยมแม่ลากไม้แล้วก็กรุ๊ปมันเหลี่ยมแม่ลากไม้แล้วก็กรุ๊ปไม่มีเลยนี่หว่ามีแต่กุ้งกับผีหลับแล้วก็ไข่วะนะ งับกุ้งผีหลับยัตต้ากุ้งผีหลับยัตต้ากุ้งผู้ชายแต่อย่าไล่ตามได้ไหม หลุดหลุดไหม โอ้ยว่าเราไม่เหลือกุ้งแล้วอะแต่เราได้ผีหลับอยู่นะฮะในช่วงอันล่างส่วนยัตต้าเป็นของผู้หญิงเขาเราก็เลยอดเลยนี่อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้รุนแรง และหนักแน่น เฮ้ยอะไม่น่าดูเพลินเกือบไป ช่วยผมด้วยครับล่อเลยโดนเลยไม่มีใครโดนเลยนี่หว่าเงียบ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 ว้าววิ่ง สวัสดีครับแม่ผีเสื้อน้อยคุณปั่นช้าจังเลยเล่นมาเก้าชั้นเพิ่งได้ปั่นเครื่องแรก <laughs> วนทำไมถ้าไม่บัฟให้จะวนทำไมอ๋อโอเคกูดาวอยู่เหมือนรู้อะไปครับไปครับ โอ้โหโดนอีกหนึ่งชอป๊อปปี้ยาต้าบราชา <coughs> อะไรวะเนี่ยไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียวสัดส่วนในชั้นนี้มันอะไรกันวะเนี่ยจบแล้วครับจบแล้วครับรีบไปกันเถอะครับ เนี่ย เนี่ย โอ้โหเล็กไปหน่อยไหมเนี่ยเอ๊ะทำไมเราก็ยังเห็นแชทน้องๆเขานี่หว่าหรือน้องเขาอายุเท่าผมกันเหรอฮะผู้ชายบิงโกเหรอ
บิงแล้วบิงแล้ว
ใช่ผู้ชายบิงโกแล้ว
ชั้นเก้าอ่ะมันมีแอสโต
บิงตั้งแต่ชั้นเก้ามันเป็นไปได้ไง
เอาว่ะทุกคนเรา เล่นเพลินเว้ยเฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าน้องๆบอกว่าบิงแล้วน้องบอกว่าบิงโกผู้ชายเราก็งงเฮ้ยบิงโกตอนไหนวะเพราะเราก็ดูไม่บิงนี่หว่าแต่พอดูดีเอ้าแนวเฉียงทุกคนบิงแต่ชั้นเก้าแล้วทุกคนแล้วนี่เล่นมาสิบเอ็ดชั้นแล้วอะ <laughs> ตีผู้ชายชนะไปแล้ว แต่โอ้โหมันก็ไวไปไหมอะเราก็เลยคิดว่าอ่ะอีกสักหน่อยแล้วกันมาดูกันว่าตี้ผู้หญิงจะไปบิงที่ชั้นไหนนะฮะชั้นนี้มีใครเนี่ยบลัชชายัตต้าและคอนนี่ อู้มีทิชาด้วยนะอู้ผู้หญิงล้วนๆเลยนะ ว้าว แต่แล้วไงอะฮะพอดีว่าตี้ผู้ชายบิงไปแล้วอะ <laughs> โอ้ยใช่เนี่ย เฮ้ย เดินมาใส่ทำไมอะอย่าบอกนะว่าตี้นี้เขาบิงกันอะตี้ผู้หญิงอย่าบอกนะว่า
บิงแล้วพี่บิงแล้วพี่บิงแล้วพี่แนวเฉียงแนวเฉียง
อ๋อบิงแนวเฉียงเหมือนกันบิงชั้นที่สิบสองเลยเหรอ <laughs> ก็เอาละฮะทุกคนอย่างที่รู้กันว่าในตอนนี้ ผู้ชนะได้เกิดขึ้นมาแล้วนั่นก็คือตี้ผู้ชายที่ผมอยู่นั่นเองผมบอกแล้วว่าผมมีโชคตี้ไหนที่ผมอยู่นะชนะแน่ๆแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะชนะไวขนาดนี้ก็นั่นแหละฮะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยกดไลค์กดติดตามเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย
Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my